ซีรีส์เรื่องนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ท้องฟ้า ที่มันช่างดูกว้างไกล กับทะเลที่ช่างดูกว้างใหญ่ ได้แค่มองกันทุกวัน ไม่มีทางบรรจบกันหัวใจ ของเราที่เต้นไปพร้อมกัน แต่โลกนั้นไม่เคยรับฟัง เป็นได้แค่เส้นขนานที่รอปาฏิหาริย์แม้ความจริง กฎเกณฑ์มากมายนั้นไม่ให้เราคู่กัน แต่ความรักเป็นเรื่องของเธอและฉันไม่ใช่ของใครทั้งนั้น ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใครมันวุ่นวาย ให้เธอเป็นโลกของฉัน ให้เราอยู่ในโลกใบใหม่ด้วยกัน ไม่ต้องบอกโลกว่าเราคู่กัน เพราะมันไม่ได้สำคัญอะไร แค่มีใจที่ตรงกัน แค่เธออยู่กับฉัน แค่รักกันและกัน ไม่จำเป็นต้องบอกใคร
เป็นแฟนกับผมนะครับ ครับ
สิ่งที่เราจะทำคือเราจะรักยูไปเรื่อยๆ เพราะเราก็ไม่รู้แล้วว่า เราจะรักใครได้อีก ถ้าไม่ใช่ยู
ฉันรู้ว่าแกตามสืบเรื่องสัมปทานกับกลุ่มคนล่าเงือก วางมือซะ ฉันจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ตั้งแต่กูมาอยู่ที่นี่ กูไม่เคยเห็นนาวาอยู่ร้านตรงวันฟูลมูนเลย
พี่ก็เอะใจตั้งแต่คืนแรกที่เจอปิงแล้วนะ
ผมเป็นฮาล์ฟนะครับ
คืนนี้คุณจะนอนนี่เหรอครับ
ผมมาทำตามสัญญาครับ
ครั้งนี้ไม่ได้แค่เฉี่ยว แต่ผมกำลังจะชนคุณจริงๆ
เดือนที่ผ่านมา ยอดลูกค้าเยอะขึ้นมาก กูว่า เราควรเพิ่มพวกสต็อกของอะ
เออได้ งั้นเดี๋ยวกูคุยกับเซลล์ที่เอาเหล้าเข้าจากฝั่งเอง
อืม
โอเค กูไปก่อนนะเว้ย
เออ
พี่พนาวเค้กส้มไหมครับ เห็นป้าสนบอกว่าของโปรดพี่เลย
ไม่เอาอะ
เห็นวันนี้พี่พนาจะไปซื้อของเข้าร้าน ให้ผมไปช่วยไหมครับ
ไม่ต้องหรอกพี่จัดการเองได้
พี่พนาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
หมายถึงยังไงอะ
ก็สองสามวันที่ผ่านมา ดูเหมือนพี่ไม่ค่อยอยากคุยกับปิงเลยอะ ปิงไปทำอะไรให้พี่ไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
ปิง พี่ว่าช่วงนี้เราควรเว้นระยะห่างกันหน่อยวะ พี่รู้สึกว่าเราสนิทกันมากเกินไปอะ กลัวคนอื่นจะมองไม่ดี
ใครมองไม่ดีเหรอครับ อย่างพี่พนากับพี่นาวา ก็สนิทกันแบบพี่น้องไม่ใช่เหรอครับ
นาวากับพี่โตมาด้วยกัน แต่ว่าปิง ปิงเป็นลูกน้องอ่ะ ส่วนพี่เป็นนายจ้าง
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
ก็นายจ้างกับลูกน้องที่ไหนเขาทำตัวสนิทกันขนาดเนี้ย กับคนอื่นพี่ยังไม่ได้อะไรเลย แล้วทำไมพี่ต้องให้ปิงพิเศษกว่าคนอื่นด้วย
แปลว่าที่ผ่านมา พี่เองก็คิดใช่ไหมครับ ว่าผมพิเศษกว่าคนอื่นอ่ะ
ไม่อะ พี่ไม่เคยคิดอย่างนั้นน่ะ ที่พี่กับปิงใกล้ชิดกันมากเกินไปอ่ะเป็นเพราะว่าพี่เพิ่งเลิกกับน้ำหอม แล้วก็เลยรู้สึกเหงาๆอ่ะ
ถ้างั้นผมขอถามพี่ตรงๆนะครับ พี่พนารู้สึกยังไงกับผมเหรอครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วปิงรู้สึกอะไรกับพี่
สำหรับปิง ปิงรู้สึกกับพี่มากกว่าเจ้านายกับลูกน้องครับ แต่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ดันล้ำเส้นพี่มากเกินไป
เฮ้ยนี่มึงเป็นไรวะพนา
ไม่มีอะไรหรอก กูแค่เหม่อเฉยๆอะ
ที่มึงเป็นแบบนี้เพราะปิงใช่ปะ
กูไปคุยกับปิงมาแล้ว เรื่องอยากเว้นระยะห่าง แต่กูไม่รู้ว่า กูคิดถูกหรือเปล่าอะ ที่พูดไปแบบนั้น
แล้วไหนมึงบอกกูว่าอยากลองรีเช็คความรู้สึกตัวเองก่อนนะ
ก็ใช่อะ แต่กูก็ยังไม่รู้อยู่ดี ว่ากูรู้สึกอะไรแต่ที่กูรู้ก็คือ ปิงมันรู้สึกไปแล้ว กูรู้ ว่ากูเผลอไปทำร้ายความรู้สึกมันแล้วอ่ะ กูไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะ ว่ากูรู้สึกกับมันแบบไหน หรือว่าจริงๆแล้ว กูแค่อยากเอามันมาแทนที่น้ำหอมแบบที่มึงว่า หรือบางที กูอาจไม่ได้ต้องการปิงแล้วจริงๆ
ตอนนี้มึงคิดแบบนี้ก็ไม่ผิดหรอกนะเว้ย แต่กูคิดว่า มึงควรให้เวลากับตัวเองอีกสักนิด ถ้ามึงได้คำตอบให้กับตัวเอง มึงค่อยตัดสินใจเรื่องนี้อีกทีดีกว่าปะวะ
ก็คงถูกของมึงนั่นแหละ กูยังหาคำตอบไม่ได้จริงๆอะแหละ
คุณภูริศครับ ผมไข้ขึ้นกะทันหัน ขอตัวกลับเร็วนะครับ
มีอะไรหรือเปล่า
ดีผมมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่กับนาวานิดหน่อย ต่อจากนี้ครับ ผมจะเป็นคนดูแลเรื่องความปลอดภัยของนาวาเอง
ดูแลความปลอดภัยอะไรครับพี่ประพาย